เชื่อไหมคะ กลิ่นดอกไม้ที่ดีแบบนี้มันทำให้อารมณ์ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ไนกี้ได้ทำการเปรียบเทียบระหว่างการฉีดกลิ่นที่ต่างกันระหว่างร้านค้า ผลเป็นยังไงอยากรู้ไหมคะ แล้วนอกจากนี้เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการตลาดยังไง episode นี้มีคำตอบค่ะ นักการตลาดโน้มน้าวใจผู้บริโภคโดยการใช้ผัสสะค่ะ หรือประสาทสัมผัสนั่นเองเป็นที่มาของคำว่า sensory marketing หรือ neuromarketing ค่ะ เชื่อไหมคะ เราเลือกชายคนรักจากกลิ่นที่เราได้กลิ่นเขานี่เองล่ะค่ะ เราเลือกรถคันแรกจากเสียงปิดประตูดังปั้งกลิ่นในห้องเครื่องแล้วก็สัมผัสที่พวงมาลัยค่ะ และเราตัดสินใจคนจากภาพที่เราเห็นแวบแรกและรวมถึงน้ำเสียงของเขาด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแล้วทำไมเราจะไม่ตัดสินใจซื้อเพราะผัสสะที่เราได้รับล่ะคะ เรามาดูค่ะผัสสะเรามีอะไรบ้าง sensory marketing ประกอบไปด้วย ตาที่เรามองเห็นค่ะ หูที่เราได้ยิน จมูกที่เราได้กลิ่น ลิ้นที่เรารับรส และผิวสัมผัสค่ะ ดังนั้นพวกนี้สำคัญยังไง เดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างนะคะ ในแง่ของการมองเห็นค่ะ ทัศนียภาพส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อแน่นอนค่ะ ของที่วางอยู่ในชั้นโชว์นะคะ ในโชว์รูมในห้างสินค้าดูน่าซื้อน่าหยิบน่าจับไปหมดเลยอะแล้วนอกจากนี้นะคะ ลองดูห้างอย่างอีเกียค่ะ ที่ขายเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ลงทุนกับพื้นที่ที่จัดแสดงเฟอร์นิเจอร์ให้เหมือนอารมณ์เหมือนอยู่บ้าน มากเสียยิ่งกว่าพื้นที่เก็บสินค้าเสียอีกค่ะ และนอกจากเรื่องทัศนียภาพแล้วนะคะ การมองเห็นยังมีเรื่องสีด้วยค่ะ ที่ส่งผลกับอารมณ์ค่ะ สีแดงทำให้รู้สึกโอ้ยตื่นเต้นค่ะ กระฉับกระเฉงค่ะ ใช้กับแบรนด์อย่าง Air Asia KFC Fast Food ต่างๆ ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ราคาที่ติดสีแดงทำให้รู้สึกว่ามันถูกมันต้องรีบตัดสินใจอะสีเหลืองสีส้มค่ะทำให้รู้สึกเป็นมิตรร่าเริงค่ะ แบรนด์อย่างเช่นนกแอร์นะคะ ใช้ค่ะ มันทำให้เป็นมิตรสดใสมากๆเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ สีชมพูค่ะ ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนะคะ ใช้กับแบรนด์เครื่องสำอาง หรือว่าแบรนด์สำหรับเด็กได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อย่างเช่น Barbie Beauty Buffet Etude แบบนี้ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ สีฟ้าค่ะ เหมือนท้องฟ้าที่เปิดกว้างนี่แหละค่ะทำให้รู้สึกว่ามีครีเอทีฟมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็เปิดใจกว้างค่ะ แบรนด์เทคโนโลยีนิยมใช้กันทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Dell Facebook นะคะ ก็ต่างเอาสีฟ้าไปใช้ค่ะ รวมถึง Microsoft ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีสีเขียวสีน้ำตาลนะคะ เนมาจะแนะนำให้แบรนด์ที่เป็นแบรนด์รักโลกค่ะ แบรนด์ออร์แกนิกเอาไปใช้ค่ะ อย่าง Body Shop Starbucks นะคะ ร้านกาแฟ Amazon แบบนี้ค่ะ อย่าลืมเอาสีไปใช้นะคะ เพราะส่งผลกับอารมณ์และส่งผลต่อการมองเห็นของธุรกิจมากๆเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย แล้วเรามักจะละเลยค่ะ นั่นคือการได้กลิ่นค่ะ เพราะอะไรคะเพราะความสำคัญ 2 ประการค่ะ เพราะจมูกเป็นส่วนที่ต่อตรงถึงสมองในส่วนการรับอารมณ์ค่ะ ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ 75% ของอารมณ์เกิดจากการได้กลิ่นค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะ ตอนเราเป็นเบบีค่ะ สิ่งที่พัฒนาก่อนสิ่งแรกเลยคือจมูกในการรับกลิ่นนั่นเองค่ะ ดังนั้นใส่ใจกับเรื่องนี้ไว้เยอะๆนะคะ ขอยกตัวอย่างกลิ่นง่ายๆที่เราใช้กันค่ะยูคาลิปตัสสดชื่นนะคะลาเวนเดอร์ผ่อนคลายค่ะมะนาวกระฉับกระเฉงค่ะแล้วเช่นเดียวกันขนมปังค่ะทำให้รู้สึกอยากอาหารแล้วก็ homey มากๆเลยค่ะแล้วไม่ต้องสงสัยค่ะกลิ่นกาแฟที่เราดมทุกเช้าทำให้อารมณ์ดีค่ะดังนั้นถ้าเป็นร้านทั่วไปห้างสรรพสินค้าร้านขายของทั่วไปใช้กลิ่นดอกไม้ได้เลยค่ะเป็นสปาลองลาเวนเดอร์กลิ่นตะไคร้ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะลองใช้กลิ่นขนมปังค่ะทำให้คนเข้าร้านได้มากขึ้นแล้วรวมถึงซื้อของมากขึ้นด้วยร้านกาแฟเช่นเดียวกันค่ะแนะนำกลิ่นกาแฟหรือกลิ่นขนมปังค่ะส่งผลต่ออารมณ์ลูกค้ามากๆเลยค่ะมาลองที่การได้ยินค่ะสรรพเสียงต่างๆที่เราได้ยินสำคัญมากๆเลยนะคะเราตัดสินใจคนจากการส่งเสียงของเขาเนี่ยมากมากเลยนะคะถึง 38% เลยค่ะ นอกจากนี้ดนตรีที่เปิดในร้านส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกค่ะไม่ใช่ดนตรีแค่มีแล้วดีอย่างเดียวนะคะต้องสอดคล้องด้วยค่ะดังนั้นร้านอาหารอิตาลีควรจะเปิดเพลงอิตาลีนะคะอาหารจะอร่อยขึ้นกว่าเปิดเพลงฝรั่งทั่วไปค่ะร้านดอกไม้ที่เปิดเพลงรักนะคะทำให้ยอดขายดอกไม้เพิ่มขึ้นกว่าการไม่เปิดเพลงค่ะดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญต้องนำไปใช้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำค่ะ <laughs> นะคะถ้าเคยฟังนะคะประวัติศาสตร์นะคะของคริสตศาสนาที่บอกไว้ว่านะคะพระเจ้าสั่งห้ามอีฟไว้เป็นหนักเป็นหนาเลยค่ะว่าอย่าหยิบอย่าชิมอะไรบนสวนของอีเดนนะเพราะเธอแสนจะอิ่มหนำสำราญอยู่บนสวงสวรรค์อยู่แล้วอีฟก็ยังอดใจไม่ได้ค่ะอยากจะลิ้มชิมรสของแอปเปิลจนต้องเด็ดมาจนโดนพระเจ้าลงโทษค่ะนี่คือผลของการชิมรสชาติค่ะมันเย้ายวนใจมันส่งผลต่อความสุขของมนุษย์ค่ะดังนั้นแบรนด์ต่างๆนะคะต้องลงทุนกับการทำรสชาติให้มีความถูกใจถูกปากของผู้บริโภคมากขึ้นค่ะแบรนด์เลเป็นแบรนด์มันฝรั่งทอดกรอบค่ะออกรสชาติใหม่ทุก3เดือนค่ะเพื่อทำให้ผู้บริโภคสนุกสนานตื่นเต้นมีชีวิตชีวาค่ะยังไม่รวมถึงฟาสต์ฟู้ดต่างๆอย่างแมคโดนัลล์นะคะต้องมีการปรับรสชาติให้ถูกปากกับเฉพาะที่เฉพาะถิ่นค่ะแล้วรวมถึงออกเมนูที่มันเป็นเฉพาะที่เลยนะคะอย่างเช่นในเอเชียก็มีซามูไรเบอร์เกอร์นะคะมีไก่ทอดไงคะเพราะรสชาติเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของชีวิตค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะทำให้เรามีความรักและมีความสุขค่ะการสัมผัสค่ะเช่นเดียวกันกับคู่รักนะคะตอนที่แรกเริ่มจะเป็นแฟนกันจุดแรกที่ต้องเริ่มก่อนก็คือการจับมือไงคะเพราะมันทำให้ส่งผลถึงหัวใจค่ะดังนั้นเช่นเดียวกันนะคะสำหรับธุรกิจค่ะบริกรที่มีการสัมผัสใกล้ชิดกับลูกค้านะคะส่งผลทำให้ลูกค้าพึงพอใจมากขึ้นได้รับทิปมากขึ้นด้วยค่ะดังนั้นบริกรก็สามารถปูผ้ากันเปื้อนให้ลูกค้าได้เลื่อนเก้าอี้ให้นั่งเปิดประตูให้ได้ค่ะพวกนี้นะคะล้วนแต่ทำให้ความพึงพอใจเพิ่มขึ้นเท่านั้นมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ร้านบางร้านอย่างเช่น ถ้าเราจำได้นะคะ iStudio ของ Apple ค่ะ เป็นร้านแรกที่เปิดนะคะ ให้มีการสัมผัสโทรศัพท์ได้อย่างมากเท่าที่เราอยากจะทำเลยค่ะ จนแทบเรียกว่าเราได้ลองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโทรศัพท์เลยค่ะ เพราะอะไรคะการสัมผัสมันสร้างความเป็นเจ้าของไงคะ ยิ่งคนสัมผัสมากขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะซื้อมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเก็บเรื่องนี้ไปใช้นะคะ sensory marketing ส่งผลต่อการซื้ออย่างแท้จริงค่ะ ภาพนี้มีตัวอย่างให้ดูนะคะ ร้านกาแฟค่ะ ถ้าทุกคนเป็นเจ้าของร้านกาแฟเราจะปรับปรุง sensory marketing ได้ยังไงบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพถูกไหมคะ ให้ตรงกับลูกค้าเป้าหมายค่ะ ถ้าเป็นคนลูกค้ากลุ่มวัยทำงาน ก็ย่อมอยากเข้ามาแล้วได้นั่งทำงานค่ะ คุณทำให้ทัศนียภาพเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือกลุ่มวัยรุ่นย่อมอยากมาสังสรรค์คลึกครื้นสนุกสนานค่ะ ทัศนียภาพมันทำให้รู้สึกอย่างนั้นไหมการใช้สีเป็นอย่างไรบ้าง แล้วรวมถึงเสียงเพลงด้วยถูกไหมคะ มันกระตุ้นทำให้เกิดอยากทำงานหรืออยากสังสรรค์กันแน่คะกลิ่นกาแฟเพียงพอไหมนะคะ แล้วรวมถึงสัมผัสที่ได้จากเก้าอี้จากโซฟาต่างๆนะคะ มันเป็นอย่างไรบ้าง และแน่นอนค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คนอาจจะมากระทุ้งว่าทำไมอาจารย์เนไม่พูดถึงรสชาติค่ะนะคะ แน่นอนค่ะกาแฟก็ต้องรสชาติดี แต่อย่าลืมนะคะ รสชาติเป็นผลรวมของผัสสะทุกอย่างด้วยค่ะ รสชาติดีก็มาพร้อมกับกลิ่นที่ดีทัศนียภาพที่ดีเสียงเพลงที่เข้ากันได้ค่ะ โอ้มันทำให้ร้านกาแฟประสบความสำเร็จค่ะ อย่าลืมนำไปใช้นะคะ sensory marketing ค่ะ การตลาดผ่านผัสสะค่ะ